ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ อ๋อโหชัดแจ๋วเลยคราวนี้ ฮัลโหลค่ะไม่ทราบว่าปลายสายมีใครได้ยินน้องก้อยไหมคะ ได้ยินแล้วแหละ ตอนนี้ขณะนี้ปั๊มลมกำลังดังนะคะขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ขณะนี้ ได้ยินอ่ะ โอเคค่ะมาแล้วมาแล้ว โอเคค่ะมาแล้วมาแล้ว อ่ะ โอเคค่ะมาแล้วมาแล้ว โอเคค่ะ จะให้น้องก้อยยืนตรงไหนดี ยืนตรงนี้แล้วกันค่ะยืนระหว่างตรงนี้แล้วกันชอบเป็นเครื่องใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะคะก็สวัสดีค่ะ ณตอนนี้คุณลูกค้าก็อยู่กับ MC หัวเหม่งหน้าหวานใสรุยประจำร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์นั่นเองค่ะหรือ SUZUKI SMB ของเรานั่นเองค่ะ เก่ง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  เก่ง คือจะกิ้งกิ้งเองก็เดี๋ยวกิ้งกิ้งกับพี่คนนึงดีกว่าต้องพี่คนนึงต้องพิเศษกว่าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะก็มาพบเจอกับน้องก้อยได้นะคะกับในช่วงไลฟ์สดโปรโมชั่น SMB ส่งมอบความสุขให้กับคุณลูกค้านั่นเองค่ะแต่วันนี้เราไม่ได้มีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอนะหรือเปล่าไม่บอกไม่บอกไม่บอกอุบอิบไว้อุบอิบไว้นั่นเองนะคะแน่นอนค่ะ เห็นลายเสื้อแบบนี้เป็นแถบแบบนี้ขนาดนี้เลยนะคะนำเสนออันนี้เป็นของทีมเรือนั่นเองนะคะลายเสื้อแบบนี้เป็นของ Suzuki Marine เท่านั้นนะคะแบบนี้เลยนี่คือของทีมเรือเลยนะคะวันนี้แน่นอนค่ะมาพร้อมกับทีมเรือขนาดนี้ดำๆอยู่ข้างหลังขนาดนี้แล้วนะคะพบเจอกับ MC ประจำทีมเรือกันเลยดีกว่านะคะอ่ะ MC ทีมเรือค่ะ MC ทีมเรือ <laughs> เย
ขออนุญาตอีกกุ้งกิ้งนี่
้
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์นี่
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเหนื่อยด้วยวันเสาร์
<laughs> ก็พี่ว่าเป็นคนสีประจันไงคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อากาศอบอ้าว
อบอ้าวเพราะวันฝนตกเมื่อวันที่สุพรรณเพิ่งจะฝนตกไปนั่นเองเมื่อตอ่นเย็นเนาะ
ใช่ ใช ก็ น้องชายพี่วาดเพิ่งไปเที่ยวมา เขาส่งรูปมาให้ดูสวยมากเลย
โอ้ยเป็นไงบ้างคะ
ไปล่องเขาเรียกอะไรนะไปล่องแพล่องเรือเนาะ
ล่องเรือล่องเรือ
ล่องเรือที่กาญจนบุรีนะคะ เป็นแม่น้ำที่กาญจนบุรีนะคะ
อื
แล้วก็แบบมีภาพสวยๆมาฝากเราด้วยนะคะ
ม
ซึ่งตรงนี้ก็คือได้ลงไปในเพจแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามมากไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์นะคะโอ้โห
ค่ะ จินตนาการอีกแล้วนะคะอ้าวพี่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวกับเขาหรอ
ไม่ได้ไปค่ะทำงาน
อ๋อพี่ว่าจะแบบว่า เขาเรียกว่ารักแฟนคลับทุกคนเลยอย่างนี้วันหยุดก็คือทำงาน
ค่ะโอ้ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูภาพของน้องก้อยนะคะไปเที่ยวเขื่อนใช่ไหมอาทิตย์นี้
ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า
เพราะว่าอากาศอบอ้าวนะคะแต่ว่าก็ยังไปเที่ยวกันได้นะคะยังไงก็คือเราก็ต้องให้กิจกรรมการท่องเที่ยวเรายังแบบดำเนินอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้จะเห็นได้ว่าเรามี3เครื่องด้วยกันนี่ น้องก้อยคะน้องก้อยชอบไซส์ไหนคะ
ชอบไซส์ใหญ่ค่ะ โอ้ยหยอกเล่นหยอกเล่นถ้าถามว่า คือมีทั้ง4จังหวะและ2จังหวะน้องก้อยชอบ2ค่ะน้องก้อยเป็นคนชอบมีคู่อะไรอย่างนี้
นี่
ยิงพี่สาวตัวเองอีกแล้ว
เผื่อสวีทมากเลย
<laughs> ชอบตัวนี้ค่ะ DT 15ชอบตัวนี้คือชอบมากนั่นเองนะคะ
นี่ ค่ะก็ต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงแบบว่าเขาถึงเรียกว่า 2.5 แรง 9.9 แรง 15 แรง แล้วพี่ว่าก็เปรียบเทียบว่าเป็นแรงม้าเนาะ
แรงม้านั่นเองค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าแรงจริงๆแล้วอะค่ะเป็นหน่วยของถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือจะเป็น HP ก็คือ horsepower นั่นเองนะคะซึ่ง horse ก็คือม้า
ใช่ค่ะ
power คือกำลังก็คือเปรียบเทียบเหมือนกำลังของม้า อะไรอย่างนี้นะคะนี่ถ้าเกิดมีหมวกคาวบอยด้วยจะดีมาก
โอ้จะดีมากเลยอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะก็น้องก้อยชอบ 15 แรงใช่ไหมคะจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
15 แรง 2 จังหวะเนี่ยค่ะมีคนสอบถามเข้ามากันเยอะมาก
ใช่มาก
งั้นเดี๋ยวเราไป present ตัวนู้นก่อนดีกว่า 15 แรง 2 จังหวะนะคะนี่วันนี้มีหลายตัวมาให้โชว์ไม่ว่าจะเป็น
15 แรง
2.5 DF นะคะ 2.5 DF 2.5S กับ 99 DF 99 AL และตัวนี้คือ DT 15 AS นั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะเป็น
45
AS ก็คือหางสั้นนะคะตัวเขาเองเนี่ยก็คือจะมีน้ำหนักประมาณ 33 กิโลกรัมนะคะไม่ได้หนักมากนะคะก็คือแบบ
อ่า ใช่ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงอย่างเราบอบบางเนาะ
ก็ถือว่าหนัก
<laughs>
<laughs> ก็ถือว่าหนักอยู่
ผู้หญิงเราบอบบางนะคะก็ตัวนี้นะคะจะเป็น2จังหวะนะคะก็วิธีการสตาร์ทก็เป็นสตาร์ทมือเหมือนเดิมนะคะก็คือดึง
ค่ะ หมุนเดี๋ยวให้หมุนเลย
ขออนุญาตหมุนหน่อยนะคะ
เดี๋ยวให้น้องก้อยให้พี่วาดหมุนเอง
เพราะว่า33กิโลกรัมผู้หญิงแข็งแรงอย่างเรายังไหวอยู่ค่ะ
<laughs>
ก็ จะเห็นไหมต้องไปฝั่งนู้นไหมอ่ะ ใช่
ต้องหมุนฝั่งนี้ค่ะหมุนข้างหลังให้เขาดูเลย
ไหมใช่ไหม ขอโทษนะคะ
คือ MC ที่ร้านเรามันก็จะพลุงพลังกระสายไม้นิดนึงนะคะ
โอเคก็จะเห็นว่ามีสตาร์ทมือนะคะตัวนี้นะคะสตาร์ทมือเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีตัวของ บิดคันเร่งนะคะตามใจเหมือนเดิมค่ะเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยอยากแรงก็แรงบิดไปค่ะอยากเบาเราก็เบานะคะแล้วก็มีตัวล็อก
ใช่ค่ะ
เรื่องของความหนืดของตัวคันเร่งด้วยนะคะตัวนี้ก็คือจะมีให้เผื่อเราแบบ เมื่อยหรือว่ามีทำกิจกรรมอย่างอื่นแป๊บนึงอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถล็อกตัวคันเร่งนี้ไว้ได้ว่าให้อยู่ความหนืดประมาณเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เขาก็แบบวิธีการดูแลบำรุงรักษาคือง่ายเนื่องจากเขาเป็น2จังหวะนะคะต้องบอกก่อนว่าเขาก็จะมีเรื่องของการบำรุง maintenance เป็นเรื่องของ เปลี่ยนตัวแค่น้ำมันเกียร์ซึ่งมีตรงตำแหน่งตรงนี้นะคะ น้องก้อย
อ่ะ
นี่ขออนุญาตหมุนทางนี้ค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะคะแถวตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกนะคะก็จะมีตรงนี้นะคะตรงจุดหนึ่งแล้วก็
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของเกียร์ก็จะมีเป็นเดินหน้าถอยหลังนี่ อันนี้ยังเห็นอยู่ใช่เนาะ
เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่
โอเคก็จะมีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะคะหมุนมาทางนี้คือเดินหน้านะคะหมุนมาทางขวามือเดินหน้า อยู่ตรงกลางก็คือเป็นเกียร์ว่างเรียกว่าเกียร์ว่างนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าหมุนไปทางซ้ายมือจะเป็นเกียร์ถอยหลังนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีอีกว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่น้ำลึกน้ำตื้นนะคะเขาก็จะมีการ ยกตัว นี่เลยล็อกได้ยกหางขึ้นมา
ยกขึ้นมาเลย
เพราะว่าเขาเหมือนออกแบบมาให้เหมาะสำหรับทุกการฟังก์ชันของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นน้ำตื้นน้ำลึกหรืออะไรเงี้ยค่ะยังไม่พอนะคะตัวนี้คือเขายังมีแถมตัวถังน้ำมันด้วย
อ่า
นี่
ขนาดกี่ลิตรคะ
25 ลิตรค่ะนี่เป็นไงคะ
อ่านี่ไงค่ะ
ถังใหญ่ๆแบบนี้เลยบิ๊กเบิ้มนะคะมากับ DT15AS ของเรานะคะแล้วก็พร้อมกับสาย
เขาเรียกว่าสายบีบ
บีบน้ำมัน
ใช่ค่ะนี่เลย
ไม่โชว์บาร์โค้ดไม่โชว์บาร์โค้ด
ขอโทษค่ะ <laughs>
อ่าฮะโอเค นี่นะคะสายบีบน้ำมันนะคะมาพร้อมกันเลยนะคะกับชุดนี้นะคะ
ปิ๊ง นี่ค่ะ
โอเค
โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยค่ะ
ยังไม่พอนะคะสำหรับจริงๆแล้วเขาจะมีชุดประแชร์คิดให้ด้วยนะคะสำหรับแต่ละเครื่องจักรที่ออกไปจากเรานะคะก็จะมีตัว manual แล้วก็ชุดประแจคิดให้ด้วย manual เล่มหนาๆนะคะเผื่อมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเปิดอ่านได้แต่ว่าด้านในอาจจะเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะอย่าเรียกว่าอาจจะเลยค่ะ
ก็ต้องแปล Google อย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> แต่ว่าจริงๆเครื่องเขาใช้ง่ายค่ะ
<laughs> ใช่
แต่ว่าวิธีการใช้งานของเครื่องเนี่ยค่ะเขาต้องมีการผสมน้ำมันของตัว Two Stroke คือน้ำมัน 2T นั่นเองนะคะคือ Two Stroke นี่ผสมไปก่อนใช้ผสมเท่ากับถังน้ำมันตัวใหญ่นี้ค่ะ25 ลิตรนะคะก่อนแล้วก็เติมเข้าเครื่องนะคะอัตราการเติมน้ำมันครั้งแรกเลยเนี่ยเราอาจต้องใช้ตัวนี้ครึ่งลิตรนะคะกับน้ำมันเชื้อเพลิง25
ใช่ค่ะ
ลิตรนะคะผสมกันแล้วก็ใช้เครื่องแต่พอครั้งต่อไปเราก็ใช้แค่เขาเรียกว่าอะไรนะ
0.2
0.25 เขาเรียกว่า 25% เนาะ
ใช่ค่ะ
25% กับถังน้ำมัน 25 ลิตรนะคะใช้ง่ายค่ะเครื่องนี้2จังหวะดูแลง่ายแรงเรียกว่าแรง แรงจริงๆค่ะ15แรงม้าเท่ากับม้า15ตัวกันเลยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ก็มีคนมีเขาเรียกว่าอะไรลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะ
ลูกค้าสอบถามมาเยอะค่ะ
ถ้ายังไงอยากเห็นตัวจริงหรือว่าต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ DT15AS นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ น้องก้อยค่ะ
สอบถามมาได้เลยค่ะเบอร์ส่วนตัวพี่ว่าก็โทรมาได้นะคะ สอบถามกันมาได้เลยนะคะ สอบถามมาที่เพจ Facebook ก็ได้นั่นเองนะคะ พิมพ์ข้อความทิ้งไว้ก็ได้ เพราะว่าบางทีเวลาโทรมาสายไม่ค่อยว่างก็มีนะคะอ่ะ
คราวนี้เราจะเลือกเครื่องยนต์เรือนะคะไม่ว่าจะเป็น 15 แรง 9.9 แรง หรือว่าจะเป็น 2.5 แรงนะคะ จะเห็นได้ว่า 9.9 แรงก็ตัวเขาจะใหญ่เพราะเนื่องจากเขาเป็น
ตัวจะ
4 จังหวะ
อ้วมๆหน้าอุ่มๆหน่อยอะไรประมาณนี้
ก็คือว่าขึ้นอยู่กับขนาดเรือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ที่ออกแบบเรือค่ะ ว่าเขาแจ้งว่าความเหมาะสมของการใช้เครื่องยนต์เรือแต่ละลำเนี่ยเขาควรจะใช้ได้ minimum ก็คือว่าต่ำสุดได้เท่าไหร่ maximum คือสูงสุดได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้ บุคคลที่เขาเรียกว่าอะไรนะผู้ที่ออกแบบเรือเขาจะเป็นคนแจ้งทางเราว่า
ใช่ค่ะ
เราควรใช้ได้กำลังแรงม้าเท่าไหร่ดี เพราะเนื่องจากว่าตัว transom ของเรือค่ะ เขาสามารถรับแรงกระชากหรือว่าแรงของน้ำหนักในการกดลงนี้ได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องสอบถามทางผู้ออกแบบเรือทีนึงว่าเราจะใช้เครื่องยนต์เรือขนาดเท่าไหร่ถึงเหมาะสมกับเรือเรานะคะ เราอยากได้แรงได้เร็วก็ใช้ตัว maximum นะคะต้องบอกว่าอย่างนี้นี่เดี๋ยวเรามาดูตัว 2 4 จังหวะนะคะ
สิ
กับขนาดของเครื่องยนต์เรือขนาด 9.9 แรงนะคะ เป็นรุ่น DF 9.9 AL ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหางยาว
อ่า
หางยาว ก็จะดูว่าเขาค่อนข้างยาวจริงๆ
สังเกตที่ตัวหางนะคะสังเกตที่ตัวหาง
หางยาวนะคะ จะเป็นรุ่นหางยาวนะคะ ซึ่งตรงนี้เหมาะกับท้ายเรือที่มีความสูงประมาณ 20 นิ้วนะคะ เครื่องยนต์ 4 จังหวะนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานง่ายมาก เหมือนคล้ายๆมอเตอร์ไซค์เลยเพราะเขาออกแบบมาเหมือนให้เราใช้งานง่าย
ใช่ค่ะ
วิธีการใช้ก็คือเราไม่ต้องผสมน้ำมันค่ะ เราก็คือสามารถเติมน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ 91 นะคะ
แก๊สโซฮอล์
ซึ่งตรงนี้ตัวเครื่องยนต์ 99 แรงเนี่ยเขาก็มีชุดถังน้ำมันมาให้อีก
กี่ลิตรคะ
12 ลิตรด้วยกันค่ะ นี่
อันนี้คุณลูกค้าจินตนาการนะคะนี่ขนาด 12 ลิตร อันนี้มันอยู่ในกล่อง
ใช่
12 ลิตรจะเป็นขนาดนี้เลยนะคะ
อ่าฮะก็มีสายบีบน้ำมันให้เหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ด้วยแล้วกันนะคะเผื่อแบบ ขออนุญาตนะคะ
แบบนี้เลย
ก็จะมีสายน้ำมันให้นะคะ แล้วก็มีชุดแมนนวลกับประแจคิดนะคะ ในการถอด บำรุงรักษาเครื่องนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เห็นไม่เห็นอะ หลุดเฟรม
หลุดเฟรม
ขอโทษนะคะ อันนี้ค่ะเห็นไหมคะ ตัวสายน้ำมันนะคะ นี่มีแถมให้ด้วย แล้วก็มีชุดแมนนวล ประแจคิดนี่ให้ด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานก็คือเราก็เติมน้ำมันไปเลยค่ะ แก๊สโซฮอล์91 นะคะ 12 ลิตร เติมไปแล้วก็ต่อเข้ากับตัว ปลั๊กต่อของตัวสายน้ำมันจะเห็นไหมเห็นเนาะต้องให้เห็น
แต่ให้หมุนข้างหลัง
นี่นะคะ ด้านหลังก็จะต่อเข้าตรงนี้นะคะ นี่เป็นไงคะ แล้วก็วิธีสตาร์ทก็เหมือนเดิม ก็จะเป็นคันชัก สตาร์ทคันชักมือนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีปุ่มโช้คให้เหมือนกับมอเตอร์ไซค์เลย ถ้าเกิดเครื่องเย็นก็จะมีโช้คตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ เกียร์ จะเห็นได้ว่าเกียร์เนี่ยทำไมต้องเสียงดัง
<laughs>
เกียร์อยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีเกียร์ถอยหลังเดินหน้าแล้วก็เกียร์ว่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตัวปรับตัวทีมหางสามารถยกได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เหมือนกันยกได้ระดับน้ำเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีปัญหาแบบต้องแบบน้ำลึกน้ำตื้นสามารถปรับระดับได้เหมือนกันเลยค่ะ วิธีการบำรุงรักษาก็ยังคงคอนเซปต์ของทาง SUZUKI นะคะ ว่าเขาก็คือมีแค่เปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์เหมือนเดิมนะคะ ก็มีการบำรุงรักษาตามรอบของการใช้งาน กี่ชั่วโมงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นรอบของการใช้งาน
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมี manual อันนี้จะมีคู่มือภาษาไทยให้ด้วย แต่ว่า ก็คือเป็นแบบไฟล์ส่งให้กับทางลูกค้านะคะ โอเค นี่เครื่อง 99 แรง พอน้องไปเที่ยวมาเลยแบบ อยากให้คุณลูกค้าได้เลือกว่าจะใช้เครื่องขนาดไหนดี
ชอบแบบไหนใช่ค่ะ
ชอบขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 2.5 แรง 9.9 แรง หรือว่า 15 แรงนะคะ นี่แล้วเรา
99
นี่ 99 แรง เขาจริงๆ ตรงนี้เขาลีนมาแล้ว
ใช่ค่ะ
จริงๆเครื่องเขาจะตัวใหญ่กว่านี้สมัยเมื่อหลายหลายปีที่แล้ว
หลายปีที่แล้วอ่ะ
เขาลดน้ำหนักลงมา 4.6 4.1 กิโลเงี้ยค่ะ
ใช่เขากินคลีน
อาหารคลีน
อาหารคลีนอาหารคลีน
แหมพูดถึงอาหารคลีนน้องก้อยเคยทานอาหารคลีนไหมคะ
เคยค่ะได้แค่วันเดียวเท่านั้นค่ะ
เป็นยังไงคะรสชาติ
หิว <laughs> ก็เหมือนเราอยากลดน้ำหนักอะไรประมาณนี้รสชาติก็จะแบบแล้วแต่คนชอบนะถ้าสำหรับน้องก้อยก็จะแบบปลาแรมปลาแรมนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ก็ถามว่ามันช่วยได้ช่วยได้แค่น้องก้อยแค่วันเดียว
แล้ว
<laughs> น้องก้อยแค่วันเดียวเท่านั้นเองค่ะจริงๆอ่ะไปต่อ 2.5 เลยอ่ะ
ไปเรื่องการกินได้ยังไงเนี่ย
เรื่องการกินได้ไงเนี่ย
อ่ะมาถึงน้องเล็กพริกขี้หนูของเรานะคะซึ่งอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นน้องเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะจะ 2.5 นี่เป็นอะไรที่แบบ
เขาเรียกว่าเป็นน้องเล็กที่ว่าไม่เล็กนะคะอย่างเงี้ยเอ๊
นี่น้องเล็กที่ไม่เล็กใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ต้องเรียกว่าตัวเครื่อง 2.5 แรง DF 2.5S นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหางสั้นนะคะ ก็คือใช้กับท้ายเรือสูง
ค่ะ
15 นิ้วนะคะ ประมาณ 15 นิ้วก็ใช้ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาเป็นเล็กพริกขี้หนูยังไง น้ำมันถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในตัวไม่ต้องมีถังแยกอยู่ในตัวแล้วก็เติมง่ายๆก็คือเติมตรงบนฝานี้เลยใส่แก๊สโซฮอล์91เข้ามาเลยค่ะเขาจะบรรจุได้อยู่ประมาณ
ใช่ค่ะ
0.8 ลิตรนะคะ
อืม
ซึ่งพอเติมปุ๊บเนี่ยเขาอะด้วยการระยะทางการวิ่งแล้วเนี่ยเขาจะได้ประมาณ 45 นาทีนะคะก็คือวิ่งก็คือประหยัดน้ำมันด้วยต้องบอกก่อนว่า4จังหวะของ SUZUKI นี้เขาเน้นเรื่องของการประหยัดน้ำมันเลย
ค่ะ
นี่ช่วงนี้น้ำมันราคาก็
ก็หลายก็ลิตรหนึ่งก็หลายบาทแล้วนะ
50ถึงไหมใกล้ยัง
ใกล้ใกล้แล้วค่ะจะแตะแล้วค่ะอีกนิดเดียว
ก็วิธีการสตาร์ทนะคะของเครื่อง 2.5 แรงเหมือนกันเลยค่ะเป็นการสตาร์ทมือนะคะสตาร์ทมือเหมือนกันมีโช้คให้เหมือนกันค่ะบิดความเร็วแรงของเครื่องได้ที่มือของเราเลยอยากได้แรงได้เร็วเราก็บังคับที่มือของเราเลยแล้วก็มีตัวถ่วงของตัวความเร็วไว้ตรงนี้ด้วยนะคะเหมือนกันค่ะถ้าเรามีแบบจังหวะแบบเหมือนกับว่าต้องแบบเบาหรือว่าต้องการหยิบอย่างอื่นแล้วก็มาปรับตรงนี้ได้นะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ค้างไว้
แล้วก็เครื่องตัวนี้นะคะเขาพิเศษยังไงเขาสามารถหมุนได้360 องศาเขาจะมีแค่2เขาเรียกว่าอะไรอะมีแค่เกียร์เดินหน้าเขาจะไม่มีเกียร์เดินถอยหลัง
อ่า ใช่
แต่ว่าเขาสามารถหมุนได
หมุนได้ร้อบตัว
นี่360 องศาด้วยกันนี่เป็นไงคะ น้องเล็กพริกขี้หนูของเรานะคะก็จะมีการดูแลบำรุงรักษาก็เหมือนเดิมค่ะ4จังหวะก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ตัวน้ำมันเกียร์เช่นกันนะคะ นี่เป็นไงน้องเล็กสำหรับน้องเล็กของเรานะคะจริงๆแล้วเหมาะกับไม่ว่าจะเป็นเรือขนาด 3.3 เมตรเรือยางฟาสคาร์ฟ
ใช่ค่ะ
หรือว่าไม่จะเป็นตัวของเรืออลูมิเนียมที่เรามีอยู่ท่าจีน U8 นะคะอันนี้ก็คือเหมาะกับการใช้เรือ
ค่ะ เหมาะมาก
แต่ว่าก็คือจะบรรทุกผู้โดยสารได้แค่ประมาณ2ท่าน 3ท่านประมาณนี้ก็ไปแบบชิลๆเรื่อยๆลมเย็นๆนี่
ใช่ค่ะ อื ม
ก็ต้องบอกก่อนว่า
อ่ะ
วันนี้เราใส่เสื้อของอะไรนะ
ซูซูกิมารีนค่ะ
เป็นไงคะ ดูดีไหมคะ
ดู แบบว่าจะเด่นไปเลยให้รู้ว่าเราทีมเรือให้รู้ว่านี่คือเราเป็นทีมเรือนั่นเองนะคะหาซื้อที่ไหนไม่ได้ใช่ไหมพี่วาด
ใช
หาซื้อที่ไหน่ไม่ว่าไม่ไหว <laughs> หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะบอกแล้วนะว่าตัวนี้ ของพนักงานล้วนๆค่ะ <laughs> ของพนักงานล้วนๆแต่ถ้าแบบว่าลูกค้าอยากได้แบบว่าไปล่องเรือ แล้วแน่นอนถ้าใส่เสื้ออย่างเงี้ยมันก็ต้องร้อนใช่ไหมคะเรามีเสื้อแขนยาวให้นะลักษณะลายจะเป็นลักษณะแบบนี้ตามที่ว่าพี่วาดลงเพจของมารีนสุพรรณบุรีไปนั่นเองนะคะน้องชายพี่วาดนั่นเองนะคะเสื้อจะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยค่ะอันนั้นคือหาซื้อที่ร้านเราได้นั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะมีทั้ง3เครื่องขนาดนี้แล้วค่ะให้ลูกค้าได้เลือกแน่นอนค่ะต้องมีราคามาด้วยค่ะ เดี๋ยวให้พี่วาดนำเสนอเลยค่ะ
จากไหนดีคะจากเล็กแล้วก่อนเนาะ
เอาจากเล็กไปใหญ่เลยค่ะ
จากเล็กไปใหญ่นะคะ 2.5 DF 2.5S นะคะราคาอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะ
<laughs>
นี่ น้องกลางเนาะเขาเรียกว่าน้องกลางเนาะขนาดแรงนะคะเป็นน้อง
น้องกลางน้องกลาง
DF99AL นะคะอยู่ที่ราคา 91,500 นี่แล้วก็15แรงพี่ใหญ่สุดนะคะแต่ว่าตัว
ค่ะ 5แรง2 จังหวะ
จะไม่เท่านั้น
ใช่
15แรงนะคะ2จังหวะ DT15AS นะคะราคาอยู่ที่ 57,300 ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวที่เมื่อกี้พี่ว่าบอกว่า ถ้าคุณลูกค้าจะงงว่าระหว่างหางสั้นหางยาวอันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะคะเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะนี่ตัวหางยาวจะเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับรุ่นทุกรุ่นที่เป็นหางยาวนะคะจะเป็นลักษณะเหมือนน้อง 9.9 ประมาณนี้เลยนะคะแต่ถ้าหางสั้นก็จะเป็นเหมือนลักษณะ DT15 ให้เปรียบเทียบดูนะคะว่าระหว่างหางสั้นหางยาวคุณลูกค้าจะได้แบบไม่สับสนเนาะถ้าดูอย่างเงี้ยดูเห็นได้ชัดเลย
ใช
ตัวก่ลางจะหางยาวเกือบจะถึงพื้นอยู่แล้วนะคะตัวนี้แต่ถ้าเป็นหางสั้นก็จะแบบเหมือนลอยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ
ก็ต้องบอกว่าหางยาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเหมาะกับน้ำลึก
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าน้ำลึกน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งท้ายเรือเขาจะมีความสูงค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่ก็คือแล้วแต่คุณลูกค้าแบบว่าใช้ในรูปแบบแบบไหนนั่นเองนะ เลือกชมกันได้นะคะทั้ง3เครื่องเลยนั่นเองนะคะ
จริงๆแล้วเรามีเครื่องยนต์เรือมากกว่านี้แต่ว่าพื้นที่
ใช่ พื้นที่จำกัดจริงๆค่ะและ ที่เรามานำเสนอนี้คือเป็นเขาเรียกว่าลูกค้าเขาเรียกว่าเป็นกระแสตอบรับของ ลูกค้า SuzukiMarineSuphanburi นะคะก็คือเป็นยอดฮิตขายดีมากเลยค่ะคุณลูกค้าเขาบอกเลยว่าขายดีมากๆเลยนะคะ เครื่องที่เรานำมาเสนอเนี่ยไม่ใช่เป็นรูปภาพธรรมดาสามารถจับต้องได้สามารถหมุนได้จับได้จับต้องได้ลูบคลำได้นั่นเองนะคะแต่อย่าจับน้องแรงน้องเจ็บนั่นเองนะคะ <laughs> มาถึง ช่องทางการติดต่อกับทางร้านเราบ้างดีกว่าค่ะเผื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็น DF ไม่ว่าจะเป็น 2.5 9.9 แล้วก็ 15 แรงนั่นเองนะคะช่องทางติดต่อกับทางร้านเราตามนี้เลยค่ะตามนี้เลยนะอันนี้เป็นเพจ Facebook ที่น้องก้อยพูดคุยอยู่นะตอนนี้นะคะ Suzuki SMB อันนี้เป็นบ้านหลักของเราสามารถทักมาได้เลยค่ะหรือจะเป็น Line แอดนะคะ @pdx0999 แล้วก็ตามด้วยตัว D นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่ามีพนักงานโทรเหมือนแบบลูกค้าโทรมาสอบถามเกี่ยวกับ Line แอดพนักงานจะตอบอย่างนี้เลยค่ะจะตอบเป็นตัวหนังสือไปเลยนะคะจะเป็น @p จะเป็น p pen d dog x x ray 0999 แล้วก็ตามด้วยตัว d dog นะคะประมาณนี้เลยนะพนักงานจะแจ้งอย่างนี้ให้คุณลูกค้าทราบเลยนะคะเพราะระหว่างตัว D ตัว B มันจะสำเนียงมันจะคล้ายๆกันนั่นเองนะอ่ะแล้วตามด้วยเบอร์โทรค่ะ 035-525-857 นะคะถ้าเกิดว่าโทรเบอร์แรกไม่ติดโทรเบอร์ที่ 2 ได้เลยค่ะ 091-036-4862 นั่นเองค่ะตามนี้เลยนะคะ ทีมเรือมาขนาดนี้แล้ว แน่นอนค่ะ เรามีของมาแจก ขอกี่แชร์ดีคะ
10 แชร์ค่ะ
10 แชร์เหมือนเดิมนะคะ10แชร์เหมือนเดิมเราแจก เครื่องยนต์เรือ325แรงให้กับคุณลูกค้าเลยแต่นี้เป็นย่อส่วนมาให้นั่นเองนะ ขอคนละ10แชร์ขอคนละ10แชร์นะคะ10แชร์เดี๋ยวน้องก้อยให้ไปเลยเมื่อวานแจกให้ลูกค้าไปแล้ว1ท่านอันนี้เป็นลูกค้าหน้าร้านนะคะอันนี้แจกไปให้แล้วนะอันนี้10แชร์นะคะคนละ10แชร์น้องก้อยแจกให้เลย
ความพิเศษของเขาคือ
ลอยน้ำได้นะคะ
นี่
ถ้าลอยอากาศนี่วิ่งหนีแล้วค่ะ <laughs> ลอยน้ำได้นะคะเป็นพวงกุญแจลอยน้ำนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเป็นแบบว่า adventure ผจญภัยกับเขาเรียกว่าท่องทะเลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะชอบแบบพกสมมุติว่าเป็นกุญแจบ้านละกันเปรียบเสมือนว่าเป็นคุณพกกุญแจบ้านไว้แล้วบางทีเราไป
อ่าฮะ
adventure แล้วเราแล่นเรือเร็วกุญแจบ้านตกน้ำหาไม่เจอแล้วทีนี้ทำไงดี เรามีพวงกุญแจลอยน้ำให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะถึงจะตกน้ำไปพวงกุญแจนี้ก็จะลอยน้ำขึ้นมานั่นเองนะคะ
จะเห็นได้ว่าในรูปนี้เป็น325แรงนะคะถ้าได้ไปเนี่ยจะสังเกตดีๆว่าใบพัดเขาเนี่ยเป็น dual prop นะคะคือ2ใบจักรด้วยกันนี่เป็นแบบเทคโนโลยีใหม่ของ
ใช่ค่ะ
SUZUKI นะคะ
ค่ะ
นี่เห็นไหมเอ่ยสองใบพัดเลย dual prop นี่
ใช่แล้ว2ใบพัดเลยนะ นี่เป็นเครื่องตัวใหญ่325แรง325แรงก็จะใช้ม้าเป็น100ตัว <laughs> ประมาณนี้นั่นเองนะคะ
ได้
อ๋อมีลูกค้าสอบถามมาว่า อันนี้ลูกค้าจากทีมมอเตอร์ไซค์สอบถามว่าตัววิบาก110มายังครับรอครับรอครับ ตัวนี้ ตัว Raider J Crossover นะคะอันนี้น้องก้อยยังไม่ทราบว่าจะมาลงจำหน่ายวันไหนนะคะอันนี้ข้อมูลน้องก้อยยังไม่มาแต่ที่รู้ว่า ใกล้มาแล้วที่รู้ว่าใกล้มาแล้วแต่อันนี้น้องก้อยยังไม่ทราบว่าวันไหนนั่นเองนะคะ อ่ะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะพี่วาดมีอะไรอยากจะฝากแบบ FC ทีมเรือไหมคะ
ก็ถ้าสนใจเครื่องยนต์เรือนะคะเรามีตั้งแต่ขนาด 2.5 แรงนะคะจนถึง 325 แรงเลยสนใจเครื่องยนต์เรือรุ่นไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เราส่วนใหญ่แล้วอยากจะโทรหาคุณลูกค้าเพราะว่าเราอยากต้องการความเขาเรียกว่า
ใช่
requirement ก็คือความต้องการของคุณลูกค้าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงก็โทรมาติดต่อที่ร้าน
ที่ร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์ได้เลยนะคะเบอร์ที่น้องก้อยแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะสามารถโทรมาได้เลยค่ะหรือ สะดวกไม่สะดวกโทรสะดวกพิมพ์ไลน์หรือพิมพ์แชท Facebook ทิ้งไว้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะมีพี่เจ้าหน้าที่มาตอบกับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ อ่ะ ช่วงนี้ก็คือ หน้าร้อนไม่รู้ว่าหน้าร้อนหรือหน้าฝนนะตอนนี้หน้าฝนแล้วนะคะช่วงนี้หน้าฝนเวลาคุณลูกค้าที่จะไปท่องเที่ยวตามท้องทะเลแถวน้ำตกหรือ
หน้าฝนหน้าฝน
adventure ตาม ที่คุณลูกค้าจะต้องไปออกเรือล่องเรือหรือตกปลาอะไรอย่างนี้ช่วงนี้หน้าฝนเนาะก็ระมัดระวังเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องฝนฟ้าอากาศนิดนึงนะคะลมแรงด้วยช่วงนี้นะคะที่สุพรรณลมแรงมากเลยนะคะช่วงนี้ขนาดแค่มอเตอร์ไซค์ขับยังโต้ลมกันเลยทีเดียวนั่นเองนะช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะเรื่องไปเที่ยวและที่สำคัญโควิดพี่วาดยังไม่หาย
ค่ะ อืม ใช่
เดี๋ยวให้พี่วาดแนะนำว่าวิธีป้องกันโควิดเป็นไงสไตล์พี่วาดดีกว่า
ก็โควิดนะคะต้องบอกก่อนว่ายังไงก็คือยังเป็นโรคที่เรายังต้องป้องกันตัวเองนะคะจริงๆต้องใส่มาสนะคะเวลาเจอผู้คนที่แบบว่าไปด้านนอกหรืออะไรเงี้ยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าก็มาสก์เป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นะคะแล้วก็ด้วยโรคใหม่เข้ามาก็จะเป็นเรื่องของฝีดาษลิงนะคะซึ่งตรงนี้ก็ระวัดระวังตัวกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไปเที่ยวก็ต้องแบบความปลอดภัยทั้งสุขภาพนะคะแล้วก็แบบถ้าไปล่องเรือแม่น้ำก็ใส่เสื้อชูชีพนะคะ
แน่นอนค่ะความปลอดภัยก็ต้องมาอันดับ1ก่อนนะคะเรื่องสนุกเป็นอันดับ2นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมกับน้อง DF 2.5S ของเราแล้วก็
S D F
DF 9.9 AL นี่หางยาวนะคะแล้วก็เป็น
A L
DT 15 AS ของเรานั่นเองนะคะอย่าลืมด้วยนะคะ3เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ขายดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะยังไงถ้าใครอยากจับจองเป็นเจ้าของนะ
A S
ทัก inbox มาสอบถามได้เลยค่ะทักเพจ Facebook SuzukiMarineSuphanburi ทักมาสอบถามไว้ก่อนได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ว่าจะดำเนินการทำเรื่องให้นั่นเองนะคะ
นี่ อ่า
และ แน่นอนค่ะทีมขอฝากทีมมอไซค์ไว้ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้น้องก้อยเขาเรียกว่าสาธิตการนั่ง
ได้
Smash FI นั่นเองนะคะ request เข้ามาได้เลยค่ะน้องก้อยมีรถทดสอบให้1คันไม่บอก <laughs> น้องก้อยมีรถทดสอบ Smash ให้1คันทดสอบในที่นี้คือน้องก้อยจะเป็นผู้ทดสอบให้นั่นเองนะคะกับ Smash FI นะคะเดี๋ยวไว้วันนี้วันเสาร์แล้วไว้เป็นวันไม่พุธก็ศุกร์มาเจอกับน้องก้อยได้นะคะสำหรับทีมมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะยังไงก็ขอฝากทีมมอเตอร์ไซค์ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ไอ อ่า
สำหรับวันนี้พี่ว่าเราสองคนใกล้เวลาทานข้าวแล้วเนาะ พี่วาดมีการแบบว่าพี่วาดเริ่มหิวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวโชว์เสื้อทีมเรือให้หน่อยสวยงามมากเลยนะคะ
อืมสวยไหมคะ นี
เพิ่งจะได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆแต่เราซักกันแล้วนะคะ
่
<laughs> แต่เราซักกันแล้วนะคะ
แล้วกินใหม่ยังอยู่เลยค่ะ
กินใหม่ยังมีกินใหม่แล้วเราซักแล้วนะคะบอกแล้วว่านี่ให้เห็นว่านี่เป็นของทีมเรือนั่นเองนะคะ
อ่า
เหมือนลูกค้ามาถึงร้านปุ๊บเห็นเสื้อแบบนี้เมื่อไหร่คนนั้นคือพนักงานทีมเรือแน่นอนค่ะ
อ่า
อันว่าทั้งน้องก้อยแล้วก็พี่วาดแล้วก็บรรดาเราเครื่องยนต์เรือของเรานะคะก็ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย กิ้ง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  ไปแล้วนะคะ